เราก็ยังอยู่บนดอยช้างเหมือนเดิม เอาพี่บุ๋มมาปล่อยไว้ เอาพี่บุ๋มมาปล่อยไว้ นี่คืออะไรลดความอ้วน
ดมไงให้อิ่ม
อิ่มไหม
ฮึฮึ
นี่
ผู้ใหญ่นี่หกพันค่ะ
นี่ขนแกะเหรอ
หกพันพี่พีซื้อเลย
เสียใจด้วยซื้อให้ไม่ได้แล้วเขาบอกต้องเป็นเงินสด
เงินฉันเองอะสิอย่างเงี้ยเงินฉันเองอะสิอย่างเงี้ย พี่เปิดเครื่องเถอะไม่งั้นหนูจ่ายไงพี่เปิดเครื่องเถอะไม่งั้นหนูจ่ายไง นั่งลงไปไหมลูก อย่ามายุ่งกับฉัน มันตามหนูอะพี่พีท
เฮ้ย ไม่มีแล้วหมดไม่มีแล้วหมด
โอ้โหพี่พีทดูมันทำของหนูดิ อุ้ยมันจกตูดจกตูดฉัน
ไม่มีไม่มี
มันจกตูดเฮ้ยหนูให้มันมันจกตูดหนู
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม
หนูอยากเลี้ยงแกะ กินอะไรไม่ได้เลยชีวิตถ้าลดความอ้วนเนี่ยเริ่มไม่จอยแล้วนะแป้งก็แป้งเถอะ
อะไรครับ
มีทนแล้วมีทนแล้ว ฉันจะไม่อ้วนคนเดียว